สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับช่องไปร์ทบอทM วันนี้เราจะมาเล่นเกมอันนี้กันเลย
เป็นคนที่เลี้ยงลูกแบบว่าสนุกสนานโลดโผนเหมือนผู้ชาย แต่คุณเอเขาจะเป็นคนเลี้ยงลูกแบบว่านุ่มนิ่มเรียบร้อยเหมือนเหมือนผู้หญิงมากกว่า
นะ
ความเจ้าระเบียบก็ต่างกัน ใครเจ้าระเบียบกว่ากัน
เขา
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นางก็เป็นเหมือนพ่อ เออนางเป็นเหมือนพ่อ
ขออนุญาตไปเยี่ยวก่อนนะผู้ชม
ไม่มีไม่เถียง
มาแล้วท่านผู้ชม มา เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> โอเคโอเคครับไปเกมสองดีกว่า
มือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
ไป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  แกแกวันนี้มีของมาส่งอะ ฮ่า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  นี่ล่ะของที่มาส่ง ฉันกับ ฉันกับ จิสจะเฝ้าแกอยู่ เข้าใจไหม ในนี้มันคืออะไรดีน่าเปิดมาดูดีกว่า อุ้ยเค้ก วะอะไรวะ ดูเหมือนเค้กจะมีอะไร งั้นฉันขอลองปืนใหญ่ก็แล้วกันจรวด ล้มเหลว นี่ ไฟ ประตูเรือนจำ อีซ่าใส่
ดุษเหรอ
เว้ย ฉันออกมาได้แล้ว
อิตาลีดุษอุตรดิตถ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
ที่เราอยู่กันนะน้ำมันท่วมไหมนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ อี
ฮะ อุตรดิตถ์อะ
วางด้วย เอาเฮ้ยมันออกมาได้แล้ว
ท่วม น้ำไหลจากบนเนินน่ะลงไปนา
หลบในห้องดีกว่า
ไอ้นั่นน่ะ พวกไอ้สูบพวกไอ้นั่นน่ะ
เราเก้าอี้ ขวาร้ายซ้ายดี ไปดี
แต่น้ำมันไม่ท่วม
ตรงนี้ดีกว่า
อยู่เร็วอ่ะ
โอ้โห
ฮะ
มีกล่อง
ฮะ
เราน่าจะลอง โถดูดซ่วมดีกว่า ปิดเหนียวดีนะ ปึ๊บปึ๊บ
ฮะ
ปึ๊บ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 
ไม่รู้มัน
อ้าวชนะเฉย
แม่เฮ้ยจะทำยังไงก็
โอ้ยโฆษณา ใครที่ดูช่องผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ด้วย นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ไปแล้วบ๊ายบาย